สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากกรณีการ อภิปรายเรื่องของพรบงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับ ก็ สีสันของการอภิปราย เวลานี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่า ก็มีหลากหลาย สีสันแต่ว่าสิ่งที่ ทั้งฝ่ายรัฐบาล นะครับอย่างพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรครวมถึง พรรคฝ่ายค้านนั้น ก็ออกมาติติงรัฐบาลถึงเรื่องของการ จัดทำงบประมาณที่บอกว่า ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็มักจะลงท้ายด้วยบอกว่าให้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้นลาออกแล้วให้สภาเลือกนายกกันใหม่ ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ นะครับว่าทำไมสสเหล่านี้ถึงไม่เรียกร้องให้มีการยุบสภาไปซะเลยแล้วก็มีการเลือกตั้งใหม่กัน นะครับ เรื่องนี้เนี่ยปรากฏว่า คุณนันทิวัฒน์สามารถ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติเนี่ยนะฮะ ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เอาไว้เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน บอกว่ากลับบ้านเรา ยักษ์รออยู่ เสียงอภิปรายพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำไมมันหงอยนักคนสนใจน้อยปล่อยสสพร่ามไปให้เต็มที่ สังเกตเห็นว่าตัวใหญ่ที่อภิปรายถึงลุงตู่ด้วยข้อมูลเท็จลุงตู่ตอบทันทีแถมข้อมูลอีกเพียบเท่านั้นยังไม่พอทีมองครักษ์นอกสภาไม่ว่าจะเป็นพี่แรมโบ้ธนกรและทิพานันท์ลุกตอบโต้ด้วยข้อมูลยาวเหยียดชิงพื้นที่ข่าวของฝ่ายค้านไปหมด ต้องบอกว่าบรรดาสสทั้งหลายพศนี้ประชาชนไม่ได้โง่นะข้อมูลต่างๆรู้กันหมดอย่ามั่วชาวบ้านรู้หมดว่าใครหิวแสงใครหิวข้าวเสียงสสบางคนเว้าวอนว่าหนูขาเขาไม่รักเราแล้ว กลับบ้านเรา ยักษ์รออยู่ ลุงตู่พูดไม่เพราะ ปากไม่หวานแต่จริงใจนะไม่ใช่ประเภทตบจูบตบจูบลุงเป็นพวกไม่เอาคนโกงไม่รักลุงหรือ ประชาชนรอดูอีกทีตอนลงมติจะอยู่คอกใครคอกมันหรือจะแหกคอกถ้าไม่ผ่านยุบสภาเลยไปเดินลุยไฟกันประชาชนเขาจะเข้าข้างใคร นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่แสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ว่า ถ้าเมื่อพรบงบประมาณไม่ผ่านเนี่ยนะแน่นอนครับความรับผิดชอบของรัฐบาลนั่นก็คือการที่จะต้องลาออกหรือว่ายุบสภาแต่ที่ผ่านมาแน่นอนครับ ไม่มีรัฐบาลไหนหรอกนะครับที่จะลาออก ก็ส่วนใหญ่นั้นจะต้องยุบสภามีสมัยของทางด้านพลเอกชวลิตยงใจยุทธเท่านั้นที่เกิดเรื่องของ วิกฤตนะฮะต้มยำกุ้งก็ มีการ ลาออก นะครับแต่ว่า เรื่องของพรบงบประมาณนั้นที่ผ่านมานั้นถ้าไม่ผ่านสภา โดยธรรมเนียมก็คือยุบสภายุบสภาเกิดอะไรขึ้นก็ไปเลือกตั้งกันใหม่ นะครับไปเลือกตั้งกันใหม่ภายใต้รัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเพราะยังไม่ได้มีการดำเนินการแก้ไขแต่อย่างใดบรรดาพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือแม้แต่พรรครัฐบาลบางพรรคเนี่ยนะก็เลยร่ำว่าให้ทางด้าน ลุงตู่นั้นเนี่ยนะลาออกลาออกเพื่อที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีกันใหม่ถ้านายกรัฐมนตรีเนี่ยนะตามใน แนบของพรรคเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็จะเหลือคุณอนุทินชาญวีรกูล นะครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะครับ คุณสุดาคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ นะครับ แล้วก็ จะมีอีกคนหนึ่งที่มาจากทางด้านพรรคเพื่อไทย ก็มีอยู่ทั้งหมดห้าคนแค่นี้แล้วจะเลือกใครดังนั้นแน่นอนครับเป็นอย่างอื่นไม่ได้พรบงบประมาณไม่ผ่านก็ยุบสภาเลือกตั้งกันใหม่หรือแม้แต่พรบงบประมาณผ่านแต่ว่าถ้าสถานการณ์ในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลยังคง มีเรื่องของการ คอยแซะคอยจ้องในการที่จะ สร้างปัญหาเนี่ยนะฮะไม่แน่ ลุงตู่อาจจะยุบสภา แล้วก็เลือกตั้งกันใหม่ ใครจะไปรู้ลองดูตอนนั้นประชาชนจะเลือกใครครับ